สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน เป็นจั่งใดพี่น้อง คิดฮอดกันบ่ มื้อวานบ่ได้ลงคลิปจักคลิป จักว่ายากอีหยังพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลเนาะ ก็ไปมีเวลาเบิ่งคลิปนิดๆหน่อยๆนะคะ มื้อวานไอ้โตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ปาร์ตี้ปีใหม่กันสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวว่ากันไปเนาะพี่น้องจ๋า ประเด็นสิมาเว้าเรื่องหยังวะติ บาดนี้ข้อยไปเจอคลิปหนึ่ง ข้อยไปเจอคลิปหนึ่ง หมอลำดาราสาว ดาราสาวว่าจั่งซี้ละกัน แสดงเทิงเวที แล้วก็บอกว่า เว้าอิหยังก็เป็นข่าว อิหยังก็เป็นกระแส อิหยังก็ถูกด่า อิหยังก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ก็บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากคำเว้าเจ้าของ จากการที่เจ้าของแสดงออกมาในสื่อโซเชียล อันถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ลงคลิป หรือว่าบ่เว้าเทิงเวทีที่มันเป็นที่สาธารณะ ไผสิไปเห็น ไผสิไปฮู้ ไผสิมาเว้ามาด่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นางเว้าว่าอิหยังเกาะ อัน แล้วแต่สิด่าดอก แล้วแต่สิด่าดอก คนด่าบ่ได้มาหาให้กินดอก มันก็แม่นอยู่จ้ะ มันก็แม่นอยู่ อันนั้นมันก็แม่น มันก็ถูกต้องของเธอ มันก็ถูกต้องของเธอ แต่เธออย่าลืมเด้อ ว่าซุมหนึ่งส่วนใหญ่อีกซุมหนึ่งน่ะ ก็คือคนที่แบกเธอบักคักเลยเด้อ สมัยแต่กี้ เท่าที่เฮาฮู้เนาะ เท่าที่เฮาเห็นตามข่าวที่เป็นมา ก็หลายคนที่เขาอยู่ข้างเธอ เขาคอยปัดกวาดเช็ดถูให้เธอบ่แม่นบ่ เขาอุ้มโอบอุ้มเอาเธอบ่แม่นบ่ ที่เขาเจ้ามานั่งด่าอยู่นี่นั่น ที่เขาเจ้ามานั่งด่าเธอนั่นน่ะ ที่เขาเจ้าออกมาด่าก็มีหลายคนบ่แม่นติ เขาเจ้าเคยแบกเคยรับเธอไว้ก่อนบ่แม่นติสาว อย่าว่าจั่งซั้น มันสิเบิดแค่นี้อยู่บ่ มันก็สิลดร่อยหรอลงไปคู่มื้อบ่จักล่ะเฮ้ย แม่นบ่ล่ะ หนึ่งล่ะ เขาเจ้าบ่ปลื้มผัวเธอ อันนี้ก็ต้องเว้าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือเขาเจ้าบ่ปลื้มจากผัวเธอ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เขาบ่มัก เขาบ่ชอบการกระทำของเธอ สิ่งที่แสดงออกมา บาดเบิ่งไปเบิ่งมาเขาก็แฮงเห็นหลาย เปิดไปเปิดมาก็แฮงเห็นหลายแม่นบ่ ยกตัวอย่างเช่น ไปถามลูกว่า ไม่ใส่นาฬิกาเหรอคะ ซึ่งเรื่องนี้เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เขารู้กันเบิดแล้ว เรื่อง หมู่เจ้าต้องเข้าใจว่าเรื่องดราม่า มาไวไปไว เหมือนไฟไหม้ฟางแม่นบ่พี่น้องจ๋า เขาเว้าเรื่องนี้แล้วมันก็มีเรื่องใหม่ขึ้นมา ถ้าบ่เกิดเขาก็ปล่อยไป เธอก็ยังอุตส่าห์ไปเฮ็ดคลิปไลฟ์สด หรือว่าอิหยังกับลูกอยู่ ถามลูกอีกว่า อัน ทำไมไม่ใส่นาฬิกาล่ะคะ นู่นนั่นนี่ เหมือนจะดี เหมือนหวังดีประสงค์ร้ายนั่นพี่น้องจ๋า คือให้เจ้าของแบบว่า อัน เขาเรียกว่าอะไร พ้นมลทินจากจุดนี้เหรอ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น ก็คือปล่อยผ่าน ถ้ารู้แล้วว่ามัน เขาอันเว้าจังซี่สิ มันผ่านมาหลายมื้อแล้ว เรื่องนาฬิกาเขาจนเซาสนใจแล้ว มันก็มาเป็นกระแสอีกอีหยัง กระแสไปสัมภาษณ์สื่อนะคะ เชิญสื่อมาหลังเวทีแล้วก็สัมภาษณ์เรื่องแต่งงานนู่นนั่นนี่ เมื่อวานก็บ่ได้เว้าซื่อๆ อัน ผู้เมียว่า ผู้เมียฮู้ว่าลูกฮู้เรื่องเบิดทุกอย่าง ตุ๊กตาน้อยฮู้เรื่องเบิดทุกอย่าง ผู้ผัวว่าเขาไม่เข้าใจหรอกนู่นนั่นนี่ โอเค อันนี้ว่ากันไป แต่ว่าประเด็นก็คือ ยังมาเว้าอีกอยู่ว่าเรื่องไม่กีดกันไอ้พ่อลูกค่ะนู่นนั่นนี่ เขาเห็นกันเบิดประเทศแล้ว ที่จริงถ้านักข่าวจะมาสัมภาษณ์นะ ถ้าเธอไปดิวเขามาหรือว่านักข่าวอยากถาม ก็น่าสิถามประเด็นไปเรื่อง ถ้าเธออยาก อันนี้สิบอกเด้อ ถ้าเธออยากโปรโมทว่าเธอสิมีงานมีนั่นก็สัมภาษณ์เรื่องงานเรื่องการไปสา เข้าใจอยู่เรื่องดราม่ามันอยากเบิ่ง แต่ถ้าถามมาจังซี่หรือตอบไปจังซี่เรื่องกีดกันประเด็น หวยมันมาออกเธอคือเก่าสาว หวยมันมาออกเธอคือเก่า มันคือมาออกเธอ ออกบ่แม่นว่าเป็นกระแสดีเด้ เป็นกระแสเขาไปขุดมาอีกคลิปที่เคยอันนู่นนั่นนี่ เขาก็ขุดกันมา มันก็บ่เซา เพราะฉะนั้นที่ว่าคนเว้าคนด่ามันก็เกิดจากตัวเจ้าของเองนะคะ มันก็เกิดจากเจ้าของ มันบ่มีไผเฮ็ด มันไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเอง อีหลีพี่น้อง ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเอง ถ้าก็ต้องยอมรับจุดนี้ บ่แม่นว่า เอ้ย อันพอมันสิเงียบๆไปแล้วก็ออกมาอีก บาดนี้ก็มาตัดพ้อไว้ โอ้ย ฉันนี่แหละเป็นยืนหนึ่งเรื่องถืกด่าเรื่องดราม่า ก็เธอเฮ็ดให้เขาด่า เธอมักจังซี่ สิว่าจั่งใดซั่นน่ะ มันก็ว่าบ่ได้ ลูกแหล่งก็มาว่า เอ้ย อันเฮ็ดหยัง อันเปิดไปทางใดก็เจอแต่ข่าวบอสข่อยจั่งซั่น ใส่ฟีด มีแต่คนเฮ็ดหาเหรียญ ว้าย แต่เธอก็ยังโพสต์หาเหรียญเนาะ บอกแล้วตัวว่าโพสต์หาเหรียญบ่มีกระแส ไผเขาสิไปเฮ็ด เขาก็โพสต์เรื่องเจ้าของกิ๊บเก๋ไปกินหรูอยู่แพงพู้นแหละ เพราะว่าไม่ได้สนใจยอดวิว ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ มึงสิโทษไผว่าเขาโพสต์หาเหรียญ ไปโทษพ่อใหญ่มากพุ้น พ่อใหญ่มากให้กดเข้ามา คนมักเบิ่งอันใด คนมักเสพอันใด เขาก็เฮ็ดอันนั้นแล้ว เฮ็ดมาแล้วคนบ่เบิ่งเขาสิเฮ็ดหาสแต็กติ ยาว ผู้เขาเอามาด่าเขาก็ถืกด่าคือกัน เพราะฉะนั้นไม่มีของฟรีไม่มีในโลกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแขวะเขาหรอกค่ะ ว่าคนที่เขาเอามาด่าเขานู่นนั่นนี่หาเหรียญ ไผสิบ่หา เขาบ่ได้ปึกเนาะ ไผสิมาด่าเล่นคนเล่นซื่อๆ แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติ ก็ทำให้เขาด่า เขาไม่ถูกจริต ก็ต้องเข้าใจว่าสังคมโซเชียลอย่างเช่น อันบ้านฟ้าเนาะ บ้านฟ้า บ้านฟ้า บ้านฟ้าก็เปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่งที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง สมัยนี้มันหนังสือพิมพ์คนก็บ่นิยมเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่ก่อนก็มีข่าวดาราบันเทิงซุบซิบอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้จะเรียกคอลัมน์คนที่เขียนข่าวดราม่านู่นนั่นนี่ พูดข่าวดราม่านู่นนั่นนี่ มันก็จะเป็นเหมือนทีวีช่องช่องหนึ่งหรือว่าหนังสือในอดีต แต่ก่อนเจ้าก็คือไปซื้อ แต่ก่อนเจ้าสิต้องไปซื้อหนังสือดาราภาพยนตร์ หนังสืออีหยังของเจ้าก็ว่าไป ซุบซิบบันเทิงอะไรก็ว่าไป ลิซ่านิตยสารของผู้หญิงสอดรู้ก็ว่าไป เพื่อสิมาวางไว้ มาวางไว้แล้วคนก็อ่าน ไปฮ้านเสริมสวย ไปกินกาแฟก็อ่าน ผู้ลางคนก็ยืมหมู่มา ผู้ลางคนก็ซื้อเอง มันก็บ่แพร่หลายแม่นบ่ เพราะมันบ่ได้ออนไลน์ บาดนี้โซเชียลผู้ใดก็มีโทรศัพท์ ผู้ใดก็มีอินเทอร์เน็ต มันก็เห็น มันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนคนทำข่าวดราม่าเขียนข่าวด่าดารา เขาก็ได้เงิน แต่มันเป็นแค่กลุ่มกลุ่มคนคนหนึ่ง ถ้าว่าซั่นเขาสิมีปาปารัสซี่ไปหาสแต็กหยังไปหาถ่ายรูปคน เขาก็หาเงินหาเหรียญคือกัน คอนเซปต์เดียวกัน ตอนนี้บังเอิญว่าสื่อมันไปอยู่ในมือของทุกคน บ่ต้องไปว่าไผว่าหาเหรียญ ฉันก็หา โย่ ได้มาหลายๆแน่เหรียญนั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ สมัยก่อนมันอยู่กระจุกอยู่แค่กลุ่มก้อน คนเฮ็ดสื่อกลายเป็นคนมีอำนาจ สมัยแต่ก่อนนี่ สมัยแต่กี้ เพราะว่าหยัง มีโรงพิมพ์เด้ สมัยแต่กี้บ่มีโรงพิมพ์ ไผสิไปอ่าน ไผสิเห็นข่าวเจ้าแม่นบ่ เจ้าอยากฮู้ข่าวเขา เจ้าก็ต้องไปซื้อ ไปเช่าหนังสือมา ไปยืมหนังสือพิมพ์มา ยืมหมู่แหน่ ไปซื้อแหน่ ร้านค้าเจ้าก็ต้องซื้อหนังสือมาวาง ปึ๊บ เขาก็ได้เงิน มันหาเหรียญมาแต่สมัยโบราณ เพราะฉะนั้นว่าต้องเว้าหุบปากนะคะ สมัยนี้ทุกคนสื่ออยู่ในมือ แล้วแต่ว่าไผสิสร้างสรรค์หยัง อยากเฮ็ดอาหารก็เปรียบเสมือนหนังสือขวัญเรือน ผู้ลางคนสอนตัดผ้า ไอ้แม่บ้านหนังสือขวัญเรือนอะไรก็ว่ากันไปสิ เขียนกฎหมายก็ว่ากันไปสิ วันนี้นะคะมาปลูกผักว่าซั่น ก็หนังสือบ้านและสวน หนังสือทำสวน หนังสือการเกษตร คือกัน นะคะ เพราะฉะนั้นจะข่าวดีข่าวร้ายข่าวในทางเสียหาย มันอยู่ที่ตัวเราค่ะ นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ อันเขาด่ากะซ่าง เขาบ่ได้มาหาให้เฮากินว่าซั่น เขาเจ้าด่าดาราเขียนในหนังสือดาราภาพยนตร์สมัยแต่กี้ เขาก็บ่ได้หาให้ดารากิน แต่ว่ามันก็ได้กระจายกระจายไปใช่ไหม แล้วคนที่มานั่งด่าเธอทุกวันนี้ ส่วนมากส่วนใหญ่เขาก็แบกเธอมาก่อน ผู้เขาเจ้าแบกสุดๆนั่นก็มี อาจสิบ่แม่นสัน แต่ฉันมาเว้าซื่อๆ บ่แม่นด่าเด้เนี่ย อันนี้เว้าสู่กันฟัง ชี้แจงนะคะ ผู้เขาเจ้าที่ออกมา แม้กระทั่งอดีตพี่สาวเธอเขาก็เคยอุ้มสู้อันเอาข้างเธอซอยเธอบักคักพุ้นตั๊ว เขาก็จะค่อยมานั่งด่า แม่นบ่ เขาเจ้าแฮ่งเห็นเลิกกว่าตัวเฮา ตัวเฮาก็เสพข่าวสิมันออกมา ก็มาพูดกันนะคะ โอเคเนาะ จบ เจอกันใหม่คลิปหน้า มื้อวานบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องเฟซบุ๊กที่ชาแพทพิมพ์พิมพ์ด้วยนะคะ ตอนนี้มี 6,500 แล้ว ขาดอีก 2,500 นะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย